สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ CarcamStore Thailand ค่ะ วันนี้นะคะแนนก็อยู่กับรถสปอร์ตสุดหรูอย่าง AudiTT คันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้เลือกเป็นชุดกล้องบันทึกหน้าหลังตัวใหม่ล่าสุดจากเกาหลี นั่นก็คือเจ้ากล้อง GNETG_ON นั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นของกล้องรุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องที่มีดีไซน์ขนาดเล็ก เราสามารถติดเยื้องด้านซ้ายของแกนกระจกมองหลังทำให้เวลาขับขี่ไม่บดบังทัศนวิสัย แล้วก็ไม่เกะกะสายตาของเราด้วยนะคะ ตัวกล้องนะคะยังมาพร้อมกับระบบการบันทึกขณะจอดเป็นแบบ motion detection ทั้งตัวกล้องหน้าแล้วก็ตัวกล้องหลัง ที่ทำให้เราเนี่ยเก็บรายละเอียดการเคลื่อนไหวได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวกล้องนะคะยังมีระบบ Wi-Fi นะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อดูข้อมูล หรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันในมือถือได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะ อีกทางนะคะยังมีรายละเอียดตัวกล้องอีกมากมาย เดี๋ยวแนนจะทิ้งลิงก์ไว้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับการติดตั้งตัวกล้องหน้าและตัวกล้องหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวแนนพาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการติดตั้งกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวกล้องหน้านะคะ เราจะติดไว้เยื้องด้านซ้ายของแกนกระจกมองหลังนะคะ ซึ่งเวลาขับขี่ก็จะไม่บดบังทัศนวิสัย แล้วก็จะไม่เกะกะสายตาด้วยนะคะ ส่วนตัวกล้องหลังเราก็จะติดไว้ด้านบนสุดของกระจกด้านหลังเลยค่ะ ซึ่งการติดตั้งทุกอย่างนะคะ เป็นการติดตั้งแบบเก็บซ่อนสาย แยกระบบกับตัวรถ ไม่ทำการตัดต่อสายไฟ ซึ่งจะไม่ส่งผลกับตัว warranty ของตัวรถอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะ กับรถสปอร์ตอย่าง AudiTT คันนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากได้รายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ภาพตัวอย่างการติดตั้งเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างเพื่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ